หนึ่งสองสามสี่ห้าพระอาจารย์พระครูพร้อมด้วยญาติพี่น้องนะครับนี่ โอ้ยทำเส้นไว้ตั้งแต่นู้นนะครับนี่ ตีสามบอกครับ
ประมาณ
ประมาณนั้นเตีย
ตีสองผมหนีกองมงมนมาก
โอ้สาธุสาธุนะครับต้องทำไว้นานแล้วนะครับจึงได้ขนาดนี้นะครับกลัวจะไม่พร้อมนะครับนี่ ทั้งถวายพระทั้งให้ญาติให้โยมนะครับ นี่เจ้าของร้านตัวจริงนะครับ โรงทานราดหน้ายอดผักนะครับคุณแม่เตียนพลปุผานะครับแม่สวัสดิ์พลปุผา คุณพ่อทา คุณแม่พิษนะครับพลปุผานะครับร้านโกแต้ม แบมโบนะครับไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะครับนี่ลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับต้องฟังเสียงกระทะนะครับถ้าเสียงกระทะดังเท่าไหร่ยิ่งอร่อยแรงเท่านั้นนะครับเนี่ย <laughs> ใส่ผักจะกิโลเลยมื้อนี้
เนื้อนี่ร้อยห้าสิบครับ
ผักร้อยห้าสิบกิโล
ร้อยห้าสิบห้าโล
ร้อยห้าสิบห้าโลอันหมูหลายจักโลบาทนี่หมู
ไอ้แปดสิบครับ
หมูแปดสิบกิโล นี่นะครับหมูอยู่ตรงหน้านี่นะครับนี่
เส้นสามร้อยกิโลเป็นเบื้องต้น
นี่
สามร้อย
สามร้อยกิโลเป็นเบื้องต้น
หมูนั่นนะครับ
เส้นเส้น
เส้นสามร้อยกิโล
เป็นเบื้องต้น
เป็นเบื้องต้นนะครับสามร้อยกิโลเป็นเบื้องต้นนี่เส้นนะครับนี่ ขออนุญาตเงียบเบื้องนี้ด้วยครับเด้อ นี่เส้นนะครับนี่เส้นผัดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่
ไอ้นี่เราแค่เส้นช่วงเส้นมันมาส่ง
เราแกลงเส้นมาส่งเองเลยร้านชอรัตติเดชนะบอกครับ
อนุโมทนา
สาธุอนุโมทนาเอา ให้เขียนลงเอาบ่ครับ
ครับ เป็นทำบุญ แล้วก็ยังมี เส้นก๋วยจั๊บอีกหกสิบโล
เอาบินมาให้เบิ่งครั้งเลยตัวนี้เนาะครับเนาะ สาธุอนุโมทนานะครับนี่
แปดแปดพันแปดพันหกร้อยบาท
แปดพันหกร้อยบาท
หกสิบบาทเอ้ยหกร้อยบาท
แปดพันหกร้อยบาทเส้นนี่นะครับ สามร้อยกิโล
สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบกิโลนะครับเด้อนะครับโยมเขากะประมาณให้อิ่มทั้งวัดจริงๆนะครับทั้งเช้าทั้งเพลนะครับเนี่ย <laughs> ยังอีกหลายรอบนะครับที่จะมาถ่ายภาพนะครับเพราะว่าไม่เสร็จง่ายนะครับเนี่ย เด้อโลกทานยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเนี่ย <laughs> เด้อสามร้อยกิโลกว่าๆนะครับ เส้นนะครับนี่ เด้อร้านชอรัตติเดชนะครับ ถวายเส้นมานะครับ <laughs> ให้พระอาจารย์พระครูนะครับปรุงเป็นภัตตาหารถวายพระนะครับมีญาติของพระอาจารย์พระครูนี่นะครับเป็นผู้ทำนะครับ ส่วนแม่ครัวก็อยู่ตรงนี้นะครับผู้ช่วยนะครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพที่โรงครัวนะครับ วันนี้มาสายๆนิดนึงนะครับ เด้อมาเมื่อไหร่ก็เจอแต่หน้าเดิมๆนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับโรงครัวเอ้าขึ้นหน้าแปลงเถอะนี่มาแต่ใส่นี่หึ บ่ใช่นิ่ง นะครับหน้าแปลกแปลกหน้านะครับนี่ สาธุอนุโมทนานะครับนี่วันนี้คนหน้าแปลกแปลกหน้าเยอะนะครับนี่ ปกติจะเจอแต่หน้าเดิมๆนะครับ มีมีฟอนอยู่อยู่บ่มือ
มีมีบ้านอื่นค่ะ
บ่ได้ฟ้อนอีกแล้วเตียง เดินนะครับ เสียดายแสงมันมืดนิดนึงนะครับถ่ายภาพออกมานะครับค่อนข้างจะมืดนะครับเมื่อคืนนี้นะครับเนี่ย <laughs> ขออนุญาตไปแผนกอื่นก่อนเด้อนะครับ แผนกของหวานนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย ได้ยังละเป็นของหวานโรตีน โรตีนหรือไข่มหาทานนี่ฮะ
อันตัวนี้สิอันเอาลงผิดค่ะ
อัน
อันสิไปอันใส่บาทเลยค่ะ
ให้หลวงตาใส่บาตรบ่ ไปฟังพุ่นพุ่นแล้ว
ค่ะ ยกขอบประตูนั่นค่ะ สมทบก็ใส่กับของคุณลุง
เพิ่นเอาขึ้นรถหรอบ่เฮ้ยนี่ นะครับญาติของหลวงพี่จักริดนะครับนี่ ไปไปเอาไปร่วมกันพุ่นเด้อ มันหลายแผนกเนี่ยมันอาจจะสับสนกันเนี่ยจักหน่อย นะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับวันนี้บุญพิเศษของวัดบ้านเก่าบอนะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ญาติโยมจากนู้นนะครับนี่ไกลแสนไกลนะครับบ้านท่าบ่ออำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ ไม่รู้คิดเมนูอะไรมานะครับนี่ ทอดปลาส้มเจ้าของสูตรมาเองเลยนะครับนี่ นะครับอาหารเพื่อสุขภาพนะครับคนทำจะผอมๆนะครับ <laughs> อยู่ใกล้ปลานะครับ ก็โทษขอไป อันจะพูดต่อไปไม่ได้แล้วนะครับนี่ แผนกพระคือของภัตตาหารพระเดชพระคุณหลวงตาก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่ แต่ว่าพนักงานเพิ่มขึ้นนะครับวันนี้เยอะเป็นพิเศษนะครับนี่ <laughs> มาจากคนเหรอทาบัวนี่
มาเมื่อเช้านี่ สามสี่ค่ะหลานน้อยค่ะ
พระคู่
สองสาม
พระคู่เพิ่นมาอยู่บ่
มาแต่เมื่อวานค่ะ
มาแต่เมื่อวานเนาะ เด้อนะครับขอโทษขอไปอันนี้ยังปลาส้มวะนี่ ปลาส้มนะครับว่ายน้ำมาแต่แม่น้ำสงครามนู่นนะครับนี่ เอามาจากกิโลเลยนี่
ยังไม่ได้เช็คมันมีรายการ
<laughs> ขอโทษขอไว้พ่อยี่แววมาอยู่บ่พ่อยี่แวว
มาแต่เมื่อวานพร้อม
อาแต่วันมาส่งบ่คู่
มาพร้อมกันก็
มาพ่อกันบ่คู่เนาะ ร้านลุงเรืองโภชนาเป็นเมนูอะไรเนาะวันนี้เนี่ย
ผัดชาเนื้อปลากาย
ผัดชาเนื้อปลากาย เด้อนะครับถวายตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้นะครับนี่ <laughs> ร้านลุงเรืองโภชนานะครับประจำการอยู่ที่นี่นะครับถวาย เมื่อวานนี้หมดทั้งวัดนะครับทั้งพระทั้งโยมนะครับ คนพิการที่มานวดนะครับก็ได้ถวายด้วยนะครับนี่ <laughs> อาศัยร้านลุงเรืองโภชนานะครับก็เลยได้อยู่ได้รับประทานนะครับ นะครับแม่ครัวพิเศษนะครับมาแต่ไกลแสนไกลยโสธรกับนครพนมนะครับนี่ นี่ก็นครพนมเหมือนกันนะครับบ้านท่าบ่อเหมือนกันนะครับนี่
อาจารย์คะน้องสาว
น้องสาวบ่นั่น ไม่บอกไม่รู้นะครับเนี่ย เด้อนะครับมาจากท่าบ่อสงครามนี่จะสูงสูงนะครับ <laughs> ยมยิ้มเลยนะครับนี่นี่ก็ท่าบ่อเหมือนกันนะครับ เมนูหยังแล้วมื้อนี้
คะ
ท่าบ่อนี่เมนูหยังเนี่ย
ไอ้
ปลาส้ม
ทาน
เฮ้
มาม่าค่ะ เห็ดมาเห็ดโรงทานแล้วค่ะ
ตั้งอยู่หม่องในโรงท่านเพิ่น
ยังว่าค่ะยังบ่มี
ยังมา
ก็เลยมาทอน
สงสัยมาถามผิดคนแล้วนะครับเนี่ย สงสัยมาถามผิดคนแล้วนะครับ มาด้านหลังนี่ทำไมมันเงียบเชียบเหลือเกินวันนี้นะครับเนี่ย เจอแต่แม่ชีรัตนาคนเดียวนะครับ อันเอาไประบออันนี่หลวงตา ยกไประบอ ใส่หลวงตาใส่บาตร ยกไปเรียบร้อยแล้ว
แม่อยู่ในแจ
ว้า ขออนุญาตไปถ่ายก่อนนะครับได้ยินว่าอยู่แก่ๆนะครับ ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับปลาส้มจากบ้านทบอนะครับ อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ ไม่รู้จะได้คนละกี่ชิ้นนะครับเนี่ย นะครับเจ้าของสูตรมาเองนะครับอาหารเพื่อสุขภาพนะครับ นะครับพ่อกิติคนหล่อไม่รู้ทำอะไรนะครับวันนี้นี่
วันนี้ผัดพริกขิงครับ
ผัดพริกขิง
ครับผมแต่ว่าทางนี้เขาเรียกผัดพริกถั่ว แต่ถ้ากรุงเทพเรียกผัดพริกขิง
ใช้ตอนเพลหรือตอนบ่ายเลยเนี่ย
เพลงครับผม แต่ไม่มีขิงนะครับผัดพริกขิงเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้านี่นะครับเนี่ยที่เตรียมไว้ให้พระเดชพระคุณหลวงตาใส่บาตรนะครับครูบาอาจารย์และญาติโยมนะครับกำลังจัดนะครับนี่เป็น เข่งเป็นเข่งไว้นะครับ โอ้ยต้องการผู้มีกำลังอยู่เด้อนะครับนี่ ผู้เฒ่าจะยกท้อยันปวดแอว เออบ่ต้องยกดอกผู้เฒ่าให้ผู้นุ่มยกซะมันสิปวดแอวเนี่ย นี่นะครับโยมช่วยกันนะตั้งเมื่อวานนี้แล้วนะครับนี่ เตรียมไว้แต่เมื่อวานนี่นะครับนี่เก็บไว้ตรงนี้นะครับให้พระเดชพระคุณหลวงตาใส่บาตรนะครับ เด้อสาธุอนุโมทนานะครับ โยมก็มาช่วยกันยกนะครับ โอ้ยกผู้เดียวเลยเนาะพ่อใหญ่คือแข็งแรงเถอะวะ โอ้ย เห็นเพิ่นยกขึ้นแต่เจ็บแอวน้ำเนี่ย นี่นะครับจะนำไปให้พระเดชพระคุณหลวงตาใส่บาตรนะครับ ใส่ใส่รถพิเศษนี่บ่ไป เอาไปรถขั้นใดก็ใส่การได้เบิดละ
นอนบนหลับนอนเด้อเป็นคน
เอาไปให้พระเดชพระคุณหลวงตาใส่บาตรครับ
เอาเอานอนเป็นคน
คุณขึ้นแบกไปเลยไหม
ในโรงทาน
ป้าดครูบาอาจารย์นะครับช่วยงานกันนะครับนี่
ที่
ต้องการให้พระเดชพระคุณหลวงตาใส่บาตรโอ้
ให้บริการแล้วญาติโยมญาติ
โอ้ย ไหวบ่เนาะเนาะ
น้อง
ถ้าเป็นกับผมอาตมาภาพนี้ไม่ไหวนะครับ นี่นะครับนี่อาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของคุณโยมนี่นะครับ
ถวายบุญ
ป้าดคือแข็งแรงให้แท้เนาะ
โอ้เป็นภาพที่
นะครับมันไม่ได้ยกง่ายเท่าไหร่นะครับเนี่ย
คุณหลวงตาก็คงจะ
เด้อ
ตื่นตื่น
นะครับ
ก็คงจะอิ่มใจ ที่คณะลูกหลานญาติพี่น้อง
สาธุอนุโมทนาเนี่ยอาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของคุณโยมนี่นะครับ
ความ
ช่วยยกของไปให้พระเดชพระคุณหลวงตาใส่บาตรนะครับ เด้อโยมเขาเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับหลายอย่างมากประการนะครับ
ขันของพระคุณหลวงตาของเราได้
<coughs> ห่อข้าวต้มนะครับ ห่อข้าวต้มให้พระเดชพระคุณหลวงตาใส่บาตรนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
ทำบุญ บำเพ็ญกุศล ทุกสิ่งทุกประการน้อมบุญถวาย
ญาติโยมมาทำบุญนะครับนี่
บูชาคุณแด่พระคุณหลวงตาของเราเพราะฉะนั้นญาติโยมญาติธรรมชาวบ้านหาดแพงปฏิรูปที่มาพัก
ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ก็ตั้งใจให้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับมีอายุยืนยาวนะครับ
ที่วัดบ้านเก่าบ่อ ใน ช่วงนี้ก็ขอเจริญพร
อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของ
ฉลองศรัทธา รับน้ำ
ลูกศิษย์ลูกหาตราบนานแสนนานนะครับขอโทษขออภัยผู้ตัวนี้มันอึ้งนะครับนี่
เป็นส่วนใดส่วนหนึ่งเพราะมีโรงทานเปิดให้บริการ
เด้อก็เลยทำทุกอย่างนะครับเพื่อถวายบุญ ถวายกุศลแด่พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
และหน้าอุโบสถเพราะฉะนั้นญาติโยมก็
ก็เลยทำทุกอย่างนะครับปล่อยปลาก็ปล่อยนะครับ
ไปรับ ฉลองศรัทธา
ทำบุญก็ทำนะครับถวายภัตตาหารสังฆทานนะครับ
โรงทาน น้ำปานะ พระเดชพระคุณ
แต่งของใส่บาตรให้พระเดชพระคุณหลวงตาก็ทำนะครับเพื่อจะให้
พระอาจารย์โตคุณซ้อวัดอินทโสภาราม
พระเดชพระคุณหลวงตามีสุขภาพแข็งแรงนะครับอยู่เป็น
โดยได้มอบหมายให้ คณะญาติโยมญาติธรรมจากประเทศลาว
ร่มโพล่มไทรของลูกศิษย์ลูกหาตราบนานแสนนานนะครับ
เดินทางมา
ใครมีความสามารถด้านไหนก็ช่วยกันนะครับ
เปิดโรงทานหอพระนาถึงสิบ
เด้อถือว่าบุญ
ท่านสิบสองคนได้เดินทางมาถึงแล้ว
กฐินนะครับของวัดบ้านเก่าบ่อหรือว่าบุญคล้ายวันเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตา
เปิดให้บริการโรงทานก็พระอาจารย์มหาวิรัต
เป็นบุญพิเศษจริงๆนะครับ
วิรัตโนก็เปิดให้บริการโรงทานกาแฟสด
เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ แต่ละแผนกแต่ละแผนกนะครับก็ช่วยงานกันนะครับ
กาแฟสด โอวัลตินอะไรต่างๆน้ำปานะหลายสิ่งหลายประการ ผู้มาไม่สะดวกก็ฝาก
ญาติโยมก็ทยอยทยอยมานะครับนี่
ฝากไป
นะครับโรงทานต่างๆนะครับ
ให้กันเอาทางโรงครัวทาง
พระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนะครับตั้งโรงทานอยู่ตรงนี้นะครับพร้อมด้วยญาติพี่น้องนะครับเนี่ย
สถานที่ใดๆก็ตามในช่วงรอความพร้อม
โรงทานน้ำนี่นะครับเนาะ
ดื่มน้ำปานะ
น้ำดื่มน้ำปานะนะครับพิเศษนะครับนี่ นะครับยังไม่ได้แกะนะครับรอสายกูนี้นิดนึงนะครับ แม่เพชรขันทองนะครับมาแต่ไกลแสนไกลนะครับ <laughs> นะครับ โอ้ยน้องมองนี่คือป่าซุ่มเถอะน้อง <laughs> นกเจ้าคือซุ่มให้แต่น้องนี่เนาะ เอ๊ะทำไมนกเจ้าขาวคือซุ่มให้แต่น้อง <laughs> นกกดกับซุ่มซุ่มในแถวนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมอัตมภาพชิมไปแล้วหนึ่งชิ้นนะครับก็เลยรู้นะครับรสชาตินะครับ โรตีไข่มหาทานนะครับนี่ เด้อนะครับชิ้นเดียวก็พอนะครับถ้าสองชิ้นนี่จะอิ่มพอดีพอดีนะครับ <laughs> นะครับพระอาจารย์สันติชัยมหาสันติชัยนะครับ หลวงปู่พระมหาอุบลนะครับเป็นเจ้าภาพนะครับถวายนะครับโยมที่ทำก็มาแต่นู่นนะครับสนมหมากย่านะครับไกลแสนไกลนะครับ เดินทางมาถึงตั้งแต่ดึกๆนะครับนี่ สามเณรน้อยนะครับนี่มาแต่บ่อชะเนงนะครับ นี่ก็สามเณรน้อยให้กันนี่เนาะ ยิ้มเลยนะครับนี่ เด้อนะครับโยมเขาตั้งใจนะครับ น้ำแข็งก็มาแล้วนะครับนี่ นะครับแม่ชีแม่ขาวก็มาให้บริรับบริการแต่เช้าๆนะครับนี่ ญาติโยมก็มารอด้วยนะครับ ปีที่ผ่านมาก็หน้าตาแบบนี้นะครับญาติโยมที่มาทำนะครับ จาก สนมหมากย่านะครับ ขึ้นชื่อลือชาเลยนะครับยิ่งพูดแรงยิ่งดังนะครับนี่ เด้อนะครับมาแต่เช้าๆนู่นนะครับนี่ มาชิมไปแล้วชิ้นหนึ่งนะครับ ก็เลยรู้รสชาติยังไงนะครับนี่ หลวงพ่อพระมหาอุบลนะครับพระอาจารย์สันติชัยมหาสันติชัยนะครับพร้อมด้วยนายสมศักดิ์กุลชร กุลชรยาคงนะครับพร้อมสหธรรมิกและญาติธรรมทุกๆฝ่ายนะครับ ร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะครับหลายแผนกด้วยกันนะครับ เด้อ นี่นะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ มีหลายแผนกนะครับ เด้อและตอนเช้ามีบิณฑบาตด้วยนะครับอันนี้โรงทาน โรงทานน้ำปานะวัดบ้านเก่าบอนะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญ เอา สาธุสาธุอนุโมทนานี่บวชไม่สึกตลอดชีวิตนะครับ มอบบิดาบวชในบวรพุทธศาสนานะครับนี่ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับโรงทานน้ำปานะวัดบ้านเก่าบอนะครับพระอาจารย์มหาวิรัตวิรัตโนพร้อมด้วยทีมงานนะครับตื่นมาตั้งแต่ตีสองนู่นนะครับมาเตรียมนะครับ นะครับถ้าตัวจริงเสียงจริงจะมี ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านหลังนะครับ นะครับให้บริการแก่ญาติโยมนะครับ อาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของครูบาอาจารย์นะครับมาช่วยกันนะครับส่วนโรงทานน้ำปานะของโยมนะครับมาจากวัดพิษโสภารามนู่นนะครับด้านนู้นนะครับนี่ แต่โรงทานกาแฟอยู่ตรงนี้นะครับนี่ รับบริการไปแล้วหนึ่งแก้วนะครับก็เลยรู้นะครับ เด้อกาแฟกระแทกตานะครับ ไม่งั้นมันจะพูดไม่ออกนะครับ <laughs> นะครับมี คิว อาร์ Code นะครับอยู่ด้านหน้านู่นนะครับผู้ใดจะร่วมบุญร่วมกุศลกับพระอาจารย์ท่านนะครับ สายกว่านี้จะไม่มีเวลามาถ่ายนะครับก็เลยรีบมาถ่ายตอนเช้าๆนะครับนี่ หลวงปู่ประสงค์นะครับ <laughs> ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับนี่เอาขอไปแผนกอื่นก่อนเด้อนะครับ
การเดินทาง
ใกล้เสียเปิดแล้วว่าร้านนี่มั้ง
ทำเพื่อ
ผมเอาขึ้นโต๊ะก่อนครับ
เอาขึ้นโต๊ะเนาะนะครับ จะได้ฉันตอนฉันภัตตาหารเช้านะครับนี่
ช่วยด้วยทรัพย์ปัญ